นิดเดียว สะเก็ดนิดเดียวนะแค่เอาล้อมันขึ้นมาเฉยๆได้ละ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว งานทำความสะอาดเริ่มขึ้นแล้วครับผม ดูนี่ฮะนี่ดินติดล้อนะที่ออกจากบ่อมานะ บ่อหกหนึ่งศูนย์นะเพลาเดียวโตแรงนะดูท่อสุดยอด เริ่มแล้วครับจบงานแล้วต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะวันนี้ก็ มาต่อด้วยการทำความสะอาดเลยครับ ใช้รถไถปาดก่อนนะ เสียงแม่งโคตรลั่นเลยว่ะคันเนี้ยอย่างลั่น เดี๋ยวปาดมารวมๆกองกันเอาไว้นะครับ โอ้ไม่ใช่น้อยๆฮะวิ่งกันเป็นเดือนนะครับ ดินติดล้อค่อยๆออกมา โอ้โหโอ้โหโอ้โหม้วนเลยม้วนครับม้วนครับม้วนมาเลย ค่อยๆมาสะสมเดี๋ยวสามถึงสามตักใส่หกล้อครับ เสียงแม่งโคตรแซด นานๆเจอทีนะครับรถไถเพลาเดียว เพราะสมัยนี้บ้านเราก็นิยมกันเป็นสองเพลาหมดแล้วฮะ สภาพสมบูรณ์สมบูรณ์ที่หายากครับเพลาเดียว ดูท่อครับอย่างแซด บาย วันนี้คันเล็กรับหน้าที่ตักครับจากดินที่ รถไถมากองไว้ ไปฟันใหม่อันหนึ่ง อันเก่าหลุดหายไปไหนไม่รู้ เช็คหม้อน้ำเดรนน้ำมันเรียบร้อยนะฮะ โหมดอุ่นเครื่องทำงาน ฝุ่นโคตรเยอะเลยรถ ฝุ่นดินแดงครับ โอ้โห มหาศาลเลยที่นี่ ไป เดี๋ยวไปลุยกัน เก็บละเอียดเลยนะครับ เก็บแบบละเอียดเลย กดกลัวตักใส่ โอ้ เสียงรถไถลั่นเข้ามาเลยนะ กอบโกยไปแล้ว ไอ้พวกเศษเล็กเศษแล้วก็ตักใส่ครับ ไม่ให้ได้เหลือครับ ไม่ให้ได้เหลือ เศษเล็กเศษน้อยเราเอาไปหมดนะฮะ เก็บหมด นี่ครับถัดจากงานล้างถนนนี่ได้จ็อบพิเศษนะเพิ่มเติมนะ มาขุดร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำกับอยู่กับสามหนึ่งสาม เน็กเจนอยู่ด้านหลังครับผมเน็กเจนเมื่อกี้อ้อมด้านหลังครับ นี่ไปขุดเปิดทางน้ำครับมันมีอ่า บ่ออยู่ สระด้านหลังครับมีสระหลังแล้วก็มี ตาน้ำ พอน้ำมันล้นสระก็จะไหลเขาก็ให้ไหลมานี่ครับ ไหลตามทางนี่ สิ้นสุดที่นู่นนะครับสิ้นสุดที่สระที่เราขุดลอกไว้ระยะทางประมาณ หกร้อยแปดร้อยเมตรเนี่ยผมไม่แน่ใจ จากเนี่ยที่เราบ่อดักเลนแล้วเนี่ยครับ ดู ไปนู่นนะครับ มันมีร่องอยู่แล้วครับแต่ตรงนี้คือตอนแรกร่องน้ำมันอยู่ตรงอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนนี้ ไปทำคันกั้นเข้าไปแล้วฮะก็ต้องขุดให้เขาใหม่เนี่ยตรงนี้ไป ไม่ไม่ยาวประมาณสักร้อยเมตรเพราะ ตรงหน้า Next Gen ก็เป็นร่องเก่าแล้วครับ ร่องเก่าละ ขุดยากหน่อยครับที่มันแคบ พอได้เอาคันใหญ่เข้าไม่ได้ครับมันติดคัน ฝั่งนี้ก็ติด ต้นไม้ติดตรงนี้ครับ มันบีบ ต้องต้องใช้คันเล็กนะฮะแล้วก็เรื่องของ แนว slope แล้วก็ความกว้างของสระได้ไม่มากด้วยนะได้แค่หนึ่งปุ้งกี่พอดีแล้วก็แทงขึ้นเป็นตัว V ซ้ายขวานะ ไม่ V ไม่ได้ครับผมไม่ V ไม่ได้ไม่ V เดี๋ยวถล่มลงมาเรียบร้อยเลยครับผม ป่านนี้นายอ้นกับนายรอนในตัวแฉะหมดแล้วครับ ในเล่นน้ำกันทั้งวัน ดูดน้ำวันนี้สี่ห้าหกเจ็ดถังแล้วมั้งครับในล้างถนน ลุ้นอย่างเดียวครับอย่าให้ได้เจอหินก็พอ ลุ้นอย่างเดียวฮะ ถ้าเจอดินเจอผุอย่างเงี้ยโอเคพอพอผ่านได้ครับพอผ่านได้ เจอหินผุแล้วก็ คุยกับทางคนดูแลเมื่อก่อนตรงนี้ครับ ตรงนี้มันเป็นสระใหญ่ครับสระเก่า เป็นสระน้ำใหญ่เลยขุดเป็นสระใหญ่นะฮะแต่เก็บน้ำไม่อยู่เลยเพราะด้านล่างมันเป็นหินผุมันเป็นหิน นะครับไม่อยู่เลยเขาก็เลยถม ถมไปแล้วก็ปีนี้เราก็มาขุดออกเยอะขุดมาปั้นคันเพื่อเอาขี้เลนวางตรงนี้ครับ ทางลูกค้าเขาก็เลยซีเรียสเรื่องของ รางนี่หน่อยขอลึกๆเพื่อให้น้ำมันไหลไปได้ไวที่สุดครับถ้าเกิดมัน slope มันไม่พอแล้วมันน้ำมันไหลช้ามันจะซึมลงก่อนที่จะไปเพราะน้ำมันไม่ได้เป็นลำห้วยครับมันเป็นตาน้ำของสระน้ำล้นของของสระมันจะค่อยๆไหลมาเอื่อยๆนะฮะไหลมาเอื่อยๆถ้า slope มันไม่พอ มันไหลช้ามันก็จะซึมลงดินไปมันก็จะไม่ไหลไปทางนู้นนะไม่ไหลไปตามทาง เข้าสระด้านในนะฮะ ยากหน่อยยากหน่อยงานนี้มันเป็นดินเลนทราย ติดระนาว ร้อยแปดน่าจะเอาอยู่เราใส่มาไม่เยอะครับ ไป โอ้โหดูครับดูดู ตัวยูดีเองก็แรงไม่ใช่ย่อยนะ พอเขาเยอะ ออกละออกละอีกหน่อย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 ตะขออย่าขาดนะอ้าละ อีกนิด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  ร้อยแปดจะไปแล้ว จอมพลังจอดรออยู่ครับผม ขึ้นไม่ได้มันเละ โซนนู้นตอนเช้าเทพอพอได้อยู่มันเป็นดินแข็งมันเป็นดินแห้งพอได้อยู่ เป็นดินชั้นบนนะแต่ไอ้ตรงนี้มันเป็นดินชั้นล่างในสระที่มันมีน้ำที่เราขึ้นมาปูนะเป็นดินสามยังมีน้ำอยู่แล้วเมื่อเช้าฝนตกซ้ำด้วย เรียบร้อยเลยครับเละเลยคราวนี้น่าเป็นดินทรายนะ แต่ถ้าเกิดไม่มีฝนตกเมื่อเช้าเนี่ยพอได้อยู่ครับ เดี๋ยวดูต่อไปมันจะไหวหรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็ต้องพักก่อนนะวันนี้ ถ้าได้ก็ลุยต่อ มาดูคันแรงครับผมมาดูคันแรงเมื่อกี้ยูดีออกไปแล้วก็ให้ยกดัมไปเลยครับ ยกดัมพอยกดัมเอาดินลงก็ออกได้ละ ไม่ทันถ่าย เดี๋ยวมาดูคันนี้สามแปดตัวแรงไออ้นนะล้อหลังหายไปเลยฮะ ไอ้ที่ไม่ดึงไม่ใช่เพราะอะไรนะครับช่องเนี้ยช่องที่แขวนไอ้ตัวตะขอหน้ามันแคบ ถ้าเอาสลิงเข้าไปกลัวมันจะไปโดนแล้วแตกกันเลยรอสเตย์นะสเตย์มาละ ก็ไม่น่ายากอะไรครับไม่น่ามีปัญหาอะไร คาดว่านะ รถก็เบาละดินก็ออกไปก็ตัวนี้มันจมล้อหลังมันเป็นขี้เลนนะ เดี๋ยวขึ้นมามันก็ออกได้ละ หวังไว้ <laughs> หวังไว้ว่าจะง่าย เอ้ยจ้ะ นิ่มๆดุดันเสียงนะสามร้อยแปดสิบ ร้อยแปดนะครับสิบล้อที่ไม่เอาสิบล้อดึงเพราะสิบล้อเข้าไม่ได้นะฮะ นิดเดียว สะเก็ดนิดเดียวฮะแค่เอาล้อมันขึ้นมาเฉยๆฮะได้ละ เนี่ย <laughs> วิกเตอร์มันต้องใช้สเตย์ครับมันใช้สลิงใช้โซ่คล้องเลยไม่ได้ดูเนี่ย ให้ดูตรงนี้เนี่ย มันแคบ เห็นไหม ดูมันแคบนะแค่นี้เองไม่ถึงคืบ
โย